รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับดิฉันดลฤดีชัยสมบัตินะคะ วันนี้วันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ เดือนนี้ เดือนสิ้นเดือนที่ สิบเอ็ด ละของปีนี้ ใกล้สิ้นปีเข้าไปทุกทีนะคะ ก็ไวจริงๆเลย โอ้โห ยังไม่ทันอะไรเลย แป๊บๆ จะปีใหม่อีกแล้วนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าช่วงปลายๆปีอย่างเงี้ย ก็จะมีข่าวเรื่องของพลังงานฮอตๆ เยอะแยะทีเดียวนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย มีข่าวใหญ่อยู่อันนึง ต้องนำมาคุยนะ ต้องคุยเลยละเรื่องนี้ เพราะว่าทางกลุ่มบ้านปูเนี่ย เขาได้มีการปรับโครงสร้างภายในกลุ่มบริษัทใหม่เลยนะ แล้วก็ปรับครั้งใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าได้มีการปรับนะ โดยการควบรวมนะ บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน เข้ากับบริษัทบ้านปูพาวเวอร์จำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งทั้งสองบริษัทนี้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย แล้วก็บ้านปูพาวเวอร์หรือว่า บี พี พี เนี่ย เขาก็เป็นบริษัทลูกของบ้านปูนะคะ ซึ่งการควบรวมครั้งนี้คุณศรีนนท์ว่องกุศลกิจ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนเนี่ยก็บอกว่า คือ อ่า การปรับโครงสร้างเนี่ยมันจะทำให้กลุ่มธุรกิจเนี่ยมีความคล่องตัวมากขึ้น มีการปลดล็อกมูลค่า ทำให้กลุ่มบ้านปูเนี่ยแข็งแกร่ง มีความชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ช่วยประหยัดต้นทุนด้วยนะคะ หลายๆเรื่อง ซึ่งทีนี้เรามาไล่เรียงกันก่อนดีกว่า ว่าทำไมเขาถึงมองแบบนี้นะคะ เอ่อ คือทางกลุ่มบ้านปูเองเนี่ยต้องการที่จะปรับโครงสร้างธุรกิจใหม่นะ คือเขามีวิสัยทัศน์ชัดเจนแล้วนะ วิสัยทัศน์ชัดเจน เอ่ ทีนี้เขาจะเดินหน้าไปในธุรกิจที่มันเป็นกรีนมากขึ้น แล้วก็เขาเนี่ยมองว่าธุรกิจของเขาในสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันค่อนข้างไปได้ดีมากๆ ดีมากๆนะ เขาก็เลยอยากจะเหมือนอยากอยากจะกรุ๊ปมันขึ้นมาเป็นอีกกรุ๊ปหนึ่ง ให้มันเดินหน้าขยายไปได้แบบ แบบคล่องตัวมากขึ้น ไปได้ไกลกว่านี้มากขึ้นนะคะ นั้น ทีนี้เนี่ย คือบ้านปูพาวเวอร์เนี่ยจะไม่มีละ แล้วพอมาควบรวมกันใช่ไหม ทั้งสองบริษัทเนี่ยจะสิ้นสภาพการเป็นนิติบุคคล แล้วก็เกิดเป็นบริษัทใหม่ขึ้นมาเลยนะ ก็ชื่อบ้านปูเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอาเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเหมือนเดิม ซึ่ง ขั้นตอนเนี่ยก็คือจะเริ่มจากการ อ่ามันมันจะมีอยู่ สองส่วนนะ จะมีอยู่สองส่วน ส่วนที่ต้องควบรวมกันเนี่ยก็คือเขาจะเริ่มทำ tender offer หรือว่าประกาศรับซื้อหุ้นของ บี พี พี วันที่ หนึ่งถึงยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ สัดส่วนก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในราคา สิบสาม หุ้นละ สิบสาม บาทเนาะ อันนี้ก็เตรียมวงเงินไว้ แปดพัน ล้านบาทนะคะ แล้วก็ คือเขามีการกำหนดวันประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นทั้งสองบริษัทนะ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะ ก็คือ คือเรื่องพวกนี้จะต้องนำไปเสนอที่ประชุมผู้ถือหุ้นนะ เพื่อให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยอนุมัตินะคะ เพื่อให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยอนุมัติ แล้วทีนี้มันก็จะมีในส่วนของ เอ่อ บริษัทบ้านปูมิเนอรัลจำกัดหรือว่า บี เอ็ม ซี ซึ่งเป็นบริษัทที่บ้านปูเนี่ยถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของ เอ่อ เขามีความประสงค์นะ แสดงความประสงค์ ที่จะเป็นผู้รับซื้อหุ้นของบ้านปูแล้วก็ บี พี พี จากผู้ถือหุ้นของทั้งสองบริษัทที่เข้าร่วมประชุมเนาะ เอ่อ แล้วก็ออกเสียงคัดค้าน ถ้ามีใครออกเสียงคัดค้านเนี่ย บ้านปูมิเนอรัลหรือว่า บี เอ็ม ซี จะเข้าไปซื้อในส่วนตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวขายกลับคืนมาให้บ้านปูนะคะ ซึ่ง การปรับโครงสร้างครั้งนี้ การควบรวมกิจการครั้งนี้ มีการตั้งบริษัท สีลม Advisory จำกัดเนี่ย เป็นที่ปรึกษาทางการเงินอิสระหรือว่า เอฟ เอ ด้วย เพื่อที่จะ ทำหน้าที่ให้ความเห็นเกี่ยวกับธุรกรรมการควบรวมบริษัทเนาะ อ่า นี้ ขั้นตอนถัดมามันก็จะมีเรื่องของการ ลดทุนจดทะเบียนเนาะ แล้วก็เป็นทุนจดทะเบียนใหม่ใช่ไหม เพื่อ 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 อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เวลาควบรวมกันอ่ะ มันต้องมีลดทุนเพิ่มทุนเพื่อให้มูลค่ามันพอดีกัน อ่า มันเป็นเรื่อง เรื่องของ ของ อ่า ทางการเงินนะ อืม ทางการ ทางทุนอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ ทีนี้ พอ ลดทุนเพิ่มทุนควบรวมกันแล้วเนี่ยเขามีการจัดสรรนะ หุ้นของบริษัทใหม่ให้กับ อ่า บี พี พี แล้วก็บ้านปูเนาะ โดยอัตราส่วนการแลกหุ้นเนี่ย ของบ้านปูเนี่ยก็ หนึ่งหุ้นเดิมของบ้านปูนะจะได้ ศูนย์จุดสามห้าห้าเจ็ดห้า หุ้น ในบริษัทใหม่นะคะ ส่วนผู้ถือหุ้นของ บี พี พี เนี่ย อัตราแลกหุ้นก็จะเป็น หนึ่ง หุ้นเดิมใน บี พี พี จะได้ หุ้น ศูนย์จุดเจ็ดสี่หกหนึ่ง หุ้นในบริษัทใหม่นะ อ่า ซึ่ง อันเนี้ยที่เมื่อกี้บอกแล้วจะเป็นส่วนหนึ่งเรื่องของกระบวนการควบรวม ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะแล้วเสร็จภายในปลายปีหน้า เพราะว่าโหมันมีมันต้องทำหลายอย่างมากเลย แต่ทีเนี้ยข่าวดีก็คือว่าพอมีการประกาศเรื่องนี้ออกมาปุ๊บโอ้โห หุ้นบ้านปูแล้วหุ้นบ้านปูพาวเวอร์นี่คือขึ้นแบบ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอ่ะ แบบดีมากเลยขึ้นไปรอรับข่าวดีนะ เพราะว่าอย่างที่คุณศรีนนท์บอก คือ คือมันเป็นการกรุ๊ปแล้วก็ปรับโครงสร้างให้มันมีความกระชับมากขึ้นนะคะ โดยการรวมเอาธุรกิจพวกไฟฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้ามานะคะ แล้วก็ชัดเจนสหรัฐอเมริกา แล้วก็ชัดเจนว่าธุรกิจใหม่พลังงานต่อไปต้องมีเทคโนโลยีมี เอ ไอ เข้ามาเยอะเนาะอืม ทีนี้อ่ะเรื่องเรื่องการควบรวมก็หนึ่งส่วนนะ มันมีอีกส่วนหนึ่งที่ต้องทำการปรับโครงสร้างเหมือนกัน ภายใต้การที่จะควบรวมอันนี้ก็คือ อ่ามีการอนุมัติให้จำหน่ายเงินลงทุนบางส่วนของบ้านปู Power ยู เอส Corporation หรือว่า บี พี พี ยู เอส นะคะ ในสิทธิการลงทุนใน บี เค วี บี พี พี Power แอล แอล ซี เนาะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้แก่ บี เค วี Corporation ราคารวมก็ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทนะคะ หักด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ของหนี้สินสุทธิของ บี เค วี บี พี พี นะ ณ วันที่จำหน่ายเสร็จสิ้นนะคะ ซึ่งการชำระค่าตอบแทนเนี่ย มันจะชำระเป็นสองส่วนนะ ส่วนหนึ่งจะเป็นเงินสด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ และอีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นหุ้นสามัญเพิ่มทุนของ บี เค วี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าตอบแทนทั้งหมดนะคะ แล้วในวันที่การซื้อขายเสร็จสิ้นเนี่ย บี เค วี เนี่ย จะถือสิทธิการลงทุนใน บี เค วี บี พี พี เนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ถืออยู่ ยี่ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า อันเนี้ยมันเป็น มัน มันคือธุรกิจที่สหรัฐอเมริกา มันมีการลงทุนของบ้านปูร่วมกับ บี พี พี ไง ทีนี้ พอ พอบ้านปูกับ บี พี พี จะควบรวมกันใช่ไหม เขาก็ต้องปรับตรงเนี้ย มาด้วยหนึ่งส่วนก่อนที่ต้องทำให้เสร็จก่อนที่จะทั้งสองบริษัทจะมีการควบรวมกันนะคะ อ่ะ ก็อย่างที่บอกมันเป็นสอง เขาเรียกว่าสอง แคตตากรี ที่ต้องทำ ทีนี้ มาดูภายหลังการควบรวมกลยุทธ์ อ่า เขาจะมีปรับ กลุ่มธุรกิจใหม่นะ เป็น สี่ กลุ่มนะคะ ก็คือ Next Gen Mining หรือว่าเหมืองยุคใหม่นะคะ เหมืองยุคใหม่ที่มันจะเป็นกรีนมากขึ้น แล้วก็มุ่งเน้นไปใน เหมืองที่มี เขาเรียกว่าอะไร ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น อย่างเช่น นิกเกิล หรืออะไรแบบนี้นะคะ ที่มันเป็นอนาคตที่เอามาใช้ทำพวกแบตเตอรี่ รถยนต์ไฟฟ้าที่มันเติบโตมากขึ้นนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ยู เอส Closed Loop Gas นะคะ ก็คือธุรกิจก๊าซธรรมชาติครบวงจรในสหรัฐอเมริกา แน่นอนละก็คือ ธุรกิจก๊าซธรรมชาติ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย คือพอเรามีการปรับ บี เค วี ใหม่ใช่ไหม บริษัทที่ลงทุนที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย ทุกอย่างจะมาอยู่ภายใต้ บี เค วี เลย ซึ่งอันเนี้ยมันสามารถที่จะทำให้ ให้ธุรกิจก๊าซเนี่ยครบวงจรมากขึ้นในสหรัฐเนี่ย คือทำได้เต็มศักยภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ต้นทางเลยนะ ที่มีการลงทุน อ่า แหล่งผลิตก๊าซนะ ที่ ที่เขาไปทำแล้วเนี่ย พวกบาร์เน็ต พวกอะไรพวกเนี้ย คือแหล่งมาเซลัสในพวกเนี้ยนะคะ แล้วก็การดักจับ แล้วก็ ดักจับคาร์บอนนะ ซี ซี เอส ใช่ไหม อันนี้เขาก็มีหลายโครงการแล้วนะที่ขึ้นมา แล้วก็มีแผนที่จะขยายต่ออีกหลายโครงการเลย และที่สำคัญคือขายไฟฟ้าในราคาพรีเมียมได้ด้วยนะ เพราะไม่มี ไม่มีคาร์บอนอ่ะ เออ สุดยอด แล้วก็เรื่องของการผลิตไฟฟ้า ตอนนี้ก็จะมี โรง ไฟฟ้า Temple วัน Temple ทู นะ ที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกา อันเนี้ย เพราะฉะนั้นไอตัวธุรกิจก๊าซกับธุรกิจไฟฟ้าเนาะ ที่เป็น ยู เอส Closed Loop Gas เนี่ย ก็จะรวมสินทรัพย์ด้านโรงไฟฟ้าก๊าซไว้ในภายใต้ บี เค วี ที่เดียวเนาะ มันก็จะทำให้การขยายตัวมันจะคล่องตัวมากขึ้นนะคะ แล้วในกลุ่มที่สามเนาะ ก็คือ Power Plus นะคะ ก็คือ ธุรกิจไฟฟ้าแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องเนาะ ธุรกิจไฟฟ้าที่เคยอยู่ภายใต้ บี พี พี ก็จะถูกยกระดับเป็นมาอยู่ในกลุ่มนี้เป็น Power Plus นะคะ เป็นแพลตฟอร์มธุรกิจไฟฟ้า เต็มรูปแบบที่รวมการผลิตไฟฟ้าแบบดั้งเดิม แล้วก็พลังงานใหม่ไว้ภายใต้เสาหลักธุรกิจนี้นะคะ แล้วกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สี่ก็คือ Future Tech ก็คือเทคโนโลยีแห่งอนาคตนะคะ ก็คือการลงทุนเทคโนโลยีเกิดใหม่แล้วก็โซลูชันดิจิทัลด้านพลังงาน จะบริหารจัดการภายใต้ Future Tech นะ ที่ครอบคลุมธุรกิจใหม่ที่มีโอกาสเติบโตต่อเนื่องเกี่ยวกับ Data Center แล้วก็เทคโนโลยีพลังงานที่สามารถสร้างพลังร่วมระหว่างกันได้ ซึ่งอันเนี้ย ณ ปัจจุบันเนี้ยก็คือจะมีบริษัทบ้านปู Next ใช่ไหมที่ทำเรื่องของ Future Tech เนี่ยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นบ้านปู Next เนี่ยก็จะมีบทบาทมากขึ้นนะคะ ต้อง ต้องบอกตรงเลยว่าเรื่องการควบรวมเนี่ย การปรับโครงสร้างบริษัทบ้านปูกับบ้านปูพาวเวอร์ครั้งเนี้ยของกลุ่มบ้านปูเนี่ย โอ้ยฉันคิดไม่ถึงจริงๆนะ เออ คิดไม่ถึงจริงๆ อ่า แต่ก็ดูแล้วเนี่ยคือมัน ค่อนข้างดี กระแสตอบรับค่อนข้างดี แล้วก็ดูแล้วมันจะมีศักยภาพมากขึ้น เพราะว่าได้อ่านบทวิเคราะห์อะไรหลายๆที่นักวิเคราะห์ก็ออกมาพูดตรงกันเนาะว่าปรับโครงสร้างครั้งนี้จะทำให้บ้านปูเนี่ยเติบโตมากขึ้นแล้วก็มีศักยภาพมากขึ้น เพราะนั้นก็ไม่แปลกใจเนาะว่าทำไมพอมีข่าวออกมาปุ๊บหุ้นบ้านปูกับหุ้นบ้านปูพาวเวอร์ถึงได้ขึ้นไปรอ รอถือแบบรวมบริษัทควบรวมใหม่เลยนะคะ ก็ต้องรอดูนะคะว่าการเติบโตของบ้านปูภายหลังการควบรวมแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะแวบไปที่กระทรวงพลังงานกันนิดนึง ติดตามเรื่องราคา แอล พี จี สักนิดนึงนะคะ มีการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน.เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็เห็นชอบให้คงราคา แอล พี จี ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถังขนาด สิบห้า กิโลกรัม ออกไปอีกหนึ่งเดือนนะคะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยนะคะ เอ่อ ตอนนี้เนี่ยประมาณการฐานะกองทุนน้ำมันล่าสุด ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหก อ่า สองห้าหกแปด เนี่ย ก็ติดลบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะคะ โดยบัญชีน้ำมันเป็นบวกนะ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท แล้วก็บัญชีก๊าซ แอล พี จี ก็ติดลบค่อนข้างเยอะนะคะ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทนะคะ อ่ะ ดูเรื่องของผลประกอบการนิดนึง ทยอยแจ้งกันออกมาแล้ว ผลประกอบการไตรมาสสาม แล้วก็ผลประกอบการเก้าเดือนแรกของปีนี้นะคะ มากันที่บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือว่าปตท.สผ.คุณมนตรีลาวัลย์ชัยกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารก็บอกว่า เก้าเดือนแรกของปีนี้ก็มีรายได้รวม สองแสนสองหมื่นห้าร้อยสาม ล้านบาทนะคะ อ่าในขณะที่ปริมาณการขายปิโตรเลียมเฉลี่ยอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวัน ก็เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อน ส่วนใหญ่ก็มาจากโครงการในประเทศไทยนะ ไม่ว่าจะเป็น จี หนึ่งทับหกหนึ่ง เนาะ ที่เพิ่มอัตราการผลิตก๊าซธรรมชาติตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้วเป็นต้นมานะคะ แล้วก็การโครงการพัฒนาพื้นที่ ร่วมไทยมาเลเซีย เอ สิบแปด ที่ได้มีการเข้าไปลงทุนเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็ในขณะที่ราคาขายผลิตภัณฑ์เฉลี่ยเนี่ยปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสองเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะคะ ก็เลยทำให้มีกำไรสุทธิเนาะสำหรับ เก้า เดือนแรกปีนี้ก็ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทก็ลดลงไป ยี่สิบเก้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ จากช่วงเดียวกันปีก่อนนะคะ ในขณะที่ไตรมาสสามเนี่ยโหเขามีการ เข้าไปลงทุนอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข้าไปใน เอ่อ เจ ดี เอ นะ เอ สิบแปด นะ อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ในทวีปแอฟริกาก็เสร็จสิ้นเนาะการซื้อสัดส่วนการลงทุนในโครงการ Algeria ทู เอส นะคะ ก็ทีนี้ก็มีสัดส่วนการลงทุนเพิ่มขึ้นนะคะ ยี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการตัดสินใจลงทุนขั้นสุดท้ายโครงการดักจับและกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์นะ ซี ซี เอส ที่แหล่งอาทิตย์ในอ่าวไทยด้วยนะคะ อ่า ส่วนปีนี้คาดว่า จะมีปริมาณขายเพิ่มขึ้น ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาร์เรลนะคะ ถึง ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวันนะ เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ อย่างที่บอกก็จากโครงการ จี หนึ่งทับหกหนึ่ง แล้วก็ เจ ดี เอ เอ สิบแปด เนาะ ลงโครงการสินบุห้อมที่ซื้อเพิ่มขึ้น แล้วก็การที่ไปลงนามสัญญาซื้อขายก๊าซเพิ่มเติมของโครงการอาทิตย์นะคะ แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องน่าตกใจนิดนึงเนาะ <laughs> ไม่ใช่น่าตกใจ คือจริงๆมันมีมันมีไฟดับใช่ไหม มีไฟดับอย่างที่บอกเรื่องของโรงไฟฟ้าหงสาที่บอกว่าเอออยู่ในสปป.ลาวนะ ที่ว่าที่ว่าอยู่ๆมันก็ตัดออกจากระบบไปแล้วก็เลยทำให้ พื้นที่แถบๆบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือพวกไฟดับไปเนาะ แต่ว่าก็นำระบบกลับมาได้ภายใน เอิ่ม หกนาทีถึงสามสิบห้านาทีนะคะ อันนี้ก็มีอีกอีกหนึ่งเรื่องก็คือไปกันที่บริษัทลาดกรุ๊ปจำกัดมหาชนเนาะ คุณนิทัศน์วรพลพิพัฒน์กรรมการผู้จัดการใหญ่ของลาดกรุ๊ปเนี่ยก็บอกว่าโรงไฟฟ้าพลังความร้อนหน่วยที่หนึ่งแล้วก็หน่วยที่สองเนี่ยกำลังการผลิตติดตั้งหน่วยละ เจ็ดร้อยสามสิบห้า เมกะวัตต์เนี่ยที่ดำเนินการโดยบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่บริษัทถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้ยุติการเดินเครื่องเพื่อจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบละ เนื่องจากสิ้นสุดสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่ง ภายหลังจากที่โรงไฟฟ้าพลังความร้อนราชบุรีทั้งสองหน่วยนะยุติการเดินเครื่องแล้ว บริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัดเนี่ยยังมีโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมที่เดินเครื่องเชิงพาณิชย์นะอีกสามหน่วยผลิตนะ อันนี้กำลังการผลิตติดตั้งรวมก็ สอง พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมกะวัตต์นะคะ แต่เอาจริงๆคือ คือสามโรงเนี้ยเดี๋ยวปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยก็จะหมดสัญญากับกฟผ.อีกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าบริษัทเนี่ยเขาก็อยู่ระหว่างพิจารณาการลงทุนเพิ่มเติม อ่า เพื่อที่จะบริหารจัดการสินทรัพย์ที่มีอยู่เนี่ยให้เกิดประโยชน์ แล้วก็สร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ เราไปปิดท้ายกันด้วยข่าวดีๆจากกลุ่มบางจากละกันนะคะ โดยบริษัท Tris Rating เนี่ยเขามีคงมีการคงอันดับเครดิตองค์กร และตราสารหนี้ประเภทหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธินะคะ ไม่มีหลักประกันที่ระดับ A บวก แล้วก็แนวโน้มอันดับเครดิตที่ stable หรือคงที่นะ ต่อเนื่องเป็นปีที่สองนะคะ ในขณะที่บริษัท บี ซี พี จี เนี่ย ทาง Tris Rating เองเนี่ย ก็มีการคงอันดับเครดิตองค์กร และตราสารหนี้ของบริษัทที่ระดับ A ด้วยแนวโน้มอันดับเครดิต stable หรือว่าคงที่ด้วยนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาพูดคุยกันวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมทุกช่องทางนะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันสักนิดนึงนะคะ ปลายปีแล้วนะคะ เดี๋ยวได้หาของมาแจกกันเนาะ ปีใหม่นะ อ่า ก็เรามีหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เอเนอร์จีไทม์ออนไลน์ ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยนิวส์ ขีดออนไลน์ ดอท คอม YouTube Channel Facebook Fanpage Instagram Podcast TikTok Twitter แล้วก็เอ่อขออภัยค่ะ มันติด Twitter แล้ว แล้วก็ X ด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า